แล้วผมคิดว่าเพื่อไทยก็พูดแบบเดียวกับผมประตูยังเปิดอยู่ ถ้า ถ้ายังอยากหยุดยั้งอำนาจของการสืบทอดอำนาจของเผด็จการจริงๆเนี่ยประตูยังเปิดอยู่นะแล้วผมบอกคุณอวิทย์จริงๆมันคือจะให้พูดว่าไงดีอะบอกว่าพรรคเพื่อไทยโกงหรืออะไรเนี่ยผมคิดว่าพูดจริงๆไล่ประวัติกันดูก็ได้เอากี่เคสก็ได้มีพรรคไหนไม่มีคดีบ้าง นึกออกไหมมันมันมีคดีทั้งหมดอ่ะใช่ไหมถ้าจะอ้างเรื่องนี้เพื่อการเลื่อนมือของพวกเนี่ยผมคิดว่าอนาคตของประเทศเนี่ยมันสำคัญกว่าอนาคตของลูกหลานของเรามันสำคัญกว่าใช่ไหมนะฮะแล้วผมบอกโอ้โหทุกคนมันเจ็บใจทั้งหมดคุณคิดว่าเพื่อไทยไม่กลืนเลือดเหรอที่เขายื่นข้อเสนอมาเพื่อไทยก็กลืนเลือดกลืนจนไม่รู้จะกลืนยังไงเพราะมันเจ็บปวดมันไม่ต่างกันเพราะมันขัดแย้งกันมานานคุณคิดว่าเขาอยากอยาก ก้นบึ้งที่สุดของจิตใจเขาเขาอยากร่วมกับคุณหรือเปล่า เขาไม่อยากนะ นี่เราข้อเท็จจริงมันก็จะมันไม่ได้อยากนะแต่ถามว่าภารกิจตรงหน้าเนี่ยภารกิจตรงหน้าเนี่ยอะไรมันสำคัญกว่ากันใช่ไหมนะฮะแล้วผมคิดว่า ผมพูดตรงๆอย่างที่คุณเผ่าภูมิพูด คุยกันมาตั้งนานจนถึงวันนี้ยังไม่เคยมีใครคุยกันว่าใครจะเอากระทรวงไหนรัฐมนตรีอะไรเพราะอะไรเพราะรอคุณมาเลือกอยู่ รอคุณมาเลือกอยู่เลือกผมยังไม่รู้เลยเราจะเลือกอะไรผมบอกคุณบอกผมไม่สนใจเดี๋ยว เออ นี่รอคุณมาเลือกอยู่ นะไม่ได้เลือกถามเนี่ยถามนู่นถามไอ้ไอ้ ถามเพื่อชาติถามประชาชาติถามทุกคนไม่มีใครจนถึงวันนี้มาคุยกันว่าใครจะเอากระทรวงไหนไม่มีรอมาเลือกอยู่มาออฟฟิศเลย นะดังนั้นผมย้ำอีกครั้ง นะผมไม่อยากให้เราหมดหวังนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสร้างรัฐสวัสดิการไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสร้างประชาธิปไตยเนี่ยผมไม่อยากให้เราหมดหวังและผมยืนยันว่าและผมยืนยันว่าวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องประชาธิปไตยเรื่องรัฐสวัสดิการไฟมันได้ถูกจุดขึ้นในสังคมไทยแล้ว อย่ายอมให้มันดับไปอย่าลืมนะครับมันดับได้นะครับถ้าเราไม่ยืนยันถ้าเราไม่ต่อสู้คุณนิติรัตน์พูดไว้ ว่าโอเคมันเป็นหมุดหมายของของรัฐสวัสดิการที่ดีแต่ผมบอกว่าเหมือนกับเรื่องประชาธิปไตยถ้าคุณไม่ต่อสู้และปกป้องมันเนี่ยคุณจะถูกลึกลุกคืบและหายไป ต่อสู้และปกป้องและลุกล้ำมันเข้าไป นี่คือวิธีเดียวที่คุณจะได้มันมารณรงค์อย่างแข็งขันอย่างต่อเนื่องนะครับผมจบเท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านครับ
ค่ะ ก็ตัดสินใจถูกนะคะ ถ้าเรื่องการเมืองก็ปล่อยให้เขาคุยกันเองนะคะ
แล้วอะไรแล้ว แต่คิดว่าอยากให้ อ่าพี่กี้ครับลองลองลองคิดยังคิดยังไงกับความเท่าเทียมที่ทุกคนจะเสมอภาค กันและกันนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะอันนี้ประเด็นตอนที่น้องพูดถึงเรื่องความคาดหวังมีพูดด้วยนะคะเรื่องการที่ว่าแม้แต่คือมันไม่ใช่เรื่องแค่เบี้ยคนพิการแต่ว่าการออกจากบ้านการเดินทางความเท่าเทียมเรา ในรัฐสภาชุดนี้ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านรัฐบาลหรือว่าไม่ได้ทำหน้าที่นะคะแต่มีแนวโน้มอาจจะยังอยู่ในแคนดิเดตนายกได้อะไรแบบนี้นี่นะคะก็คืออยากถามว่าทางพรรคเนี่ยคิดอะไรตอนร่าง ร่างนโยบายพรรคนะคะคิดถึงเรื่องรัฐสวัสดิการแบบไหน แล้วจะ implement หรือปฏิบัติกับมันยังไงเมื่อตอนนี้ชัดเจนมากขึ้นว่าได้ทำหน้ากำลังจะได้ทำหน้าที่อะไรนะคะงั้นขอเริ่มจากพรรคประชาชาติก่อนละกันนะคะค่ะเรียนเชิญค่ะคุณสุพจน์อาวาสค่ะ
ไม่มีพรรคไหนกล้าเสนอตัดงบเบี้ยคนชราแน่ๆมีแต่พรรคที่เสนอขึ้นถูกไหมครับ นะฮะ อันที่สองเนี่ยเมื่อกี้เราพูดกันหลายท่านพูดเรื่องนโยบายของท้องถิ่นการเพิ่มอำนาจให้ท้องถิ่น หรือแม้แต่ยกตัวอย่างเรื่อง แอล จี บี ที นะครับสิทธิ์ของ แอล จี บี ที หรือแม้แต่ยกตัวอย่างเรื่องของปฏิรูปกองทัพปฏิรูปกองทัพกลายเป็นวาระที่เอามาหาเสียงทางการเมืองได้ในครั้งนี้แล้วแทบจะไม่มีพรรคไหนกล้าที่จะบอกว่าไม่ปฏิรูปกองทัพในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมายกเว้นพรรคพลังประชารัฐไว้พรรคเดียวนะ แต่พรรคอื่นพูดถึงเรื่องการปฏิรูปกองทัพทั้งหมดดังนั้นในภาพรวมการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมานะครับการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมานโยบายในภาพรวม ก้าวหน้ามากที่สุดแต่ผมก็ต้องบอกว่าเป็นที่น่าเศร้ามากผมจะเข้าสู่ประเด็นแรกที่ผมอยากจะพูดมันปัญหาไม่ใช่นโยบายครับ ปัญหาถ้าเราอยากจะพูดถึงสวัสดิการที่ดีขึ้นสำหรับประชาชนคนส่วนใหญ่ของประเทศปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวนโยบายเพราะมันเหมือนกันหมด ปัญหามันคือโครงสร้างรัฐแบบไหน ที่เอื้อให้นโยบายแบบนี้เป็นไปได้ ผมพูดอีกครั้งโครงสร้างรัฐแบบไหน ที่เอื้อให้นโยบายแบบนี้เป็นไปได้ นะครับผมขออนุญาตยก